คนเหี้ยชื่อเจนเยลโล่
โอ้โห เออได้อยู่
โอ้ยสัตว์ด่าเหี้ยนี่เลย
ได้อยู่
ฝั่งเรามีฮอหนึ่งรถถังหนึ่ง สองสาม
มีฮอเปล่า
มีฮอหนึ่งรถถังสามฝั่งนู้นยังไม่มีฮอเลยมีแต่รถถัง
มีใครขึ้นรถถังมีใครขึ้นฮอเปล่าวะ
ไม่มีอะขึ้นได้เลยฮอขับไปเลยแก
โอ้มันมีคนขึ้นฮอฮอตัน
Act swiftly and capture each point one by one.
ไป สไนร้อยเมตรไป
ใช่
ห้าสิบเมตรยิงน้อยไปเยันร้อยเมตรพอ
เย้ถ้าสไนมึงแค่ร้อยเมตรถ้าสู้อาร์คกูไม่ได้ล็อกโอ้เฮียเลี้ยวไปไป อาร์คกูจะตั้งสองร้อยเมตรขั้นต่ำเลย
ให้ไอ้เหี้ยเอาร้อยเมตรให้ยิงให้โดนก่อนไอ้สัตว์ <laughs> เอาเอาเอา ยิงมันเออยิงมันชุบหน่อย
ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ
เอา
ไหนวะ
Enemies
มึงตายไปแล้ว
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Get it together and turn this around.
เอองง ไอ้สัตว์อยู่ๆก็ตายอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น What กูกูยังไม่ได้
We've secured
ไอ้เฮีย
ทันทำ
Sector
รถเขาขับ
อะไรเลย
Foxtrot.
วางแถบไปแกมุมไหนก็ได้
มีวางไว้แล้วไม่ต้องห่วงแล้ว
เออ
Allied forces are clearing Objective Bravo.
มา ก๊อกสิบแปดอภินิหารมา โบ๊ะเออมีตัวเดียว ต้นมันอยู่ข้างบน อยู่บนตึกอยู่บนตึก
บนหลังคาแล้วบนไหน
อยู่บนตึกอยู่บนตึกอยู่ในตึกเลย
Taken Sector Echo.
บนตึกคือไม่ได้อยู่บนหลังคาใช่ไหม
ไม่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 
Allied forces have taken Objective Echo.
แถบตัวเองมีไม่เกิดครับเกิดเกิดแถบคนอื่นครับ
ได้จะปัญหาแล้วขอแค่ช่วยวางไว้อย่างเดียว
Better check the surroundings first.
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ที่เดิม
Be advised, our forces have secured Objective Echo.
ไอ้เหี้ย
Sectors are under enemy control. Counterattack immediately.
เออตัว ตายแล้ว
ตายไหม
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแต่ไม่ได้ยิงเพื่อนยิงพอแฮกไปเจอว่ามันไม่ขึ้นชื่อแล้วไงน่าจะตัดหน้ามันเรียบร้อยไปแล้ว
โอเคโอเค มันยิงผมไปสองตัวแล้วผมจะเอามันคืน
อืม
ไม่ได้แค้นนะแค่เจ็บใจ ยิงมันไม่ตายสองสามรอบอะ
Sector Bravo is now under our control.
มาละมาละอยู่แถว นี้
Our forces have taken full control of Objective Bravo.
ตายแล้ว
ไอ้เท่าอยู่ข้างหลัง ไอ้ตัวเดิมเลยเว้ย เฮ้ยสี่ตัวเหรอวะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลา
Taken Sector Delta.
มันตายแล้วเมื่อกี้เนี่ยช่วยที่ช่วยนะ
Allied forces
โดด
เออ
have taken
มันไปแล้ว
ไม่เป็นไรเสียเวลา
objective Delta.
Smoke barrage ready.
Allied forces are engaging at objective Charlie two. Now hold more
มีตัวหนึ่งกำลังชุบเพื่อนมันกำลังชุบ
มัน
enemy.
ไม่รู้ที่อยู่ข้างนอกแป๊บนึง
Our forces have taken full
เหรอ
มันยิงไปกี่ตัวเมื่อกี้เนี่ย
เอออยู่ข้างในอยู่ข้างใน
objective Alpha.
ไม่ไม่ใช่มันยิงแกไปกี่ตัว
สามตัวสี่ตัว
แค่แขนแขน
แค้นแค้น
ไอ้เหี้ยแขน
โอ้ยเหี้ยรถอีกแล้วไอ้สัตว์ ห้าตัวแล้วไอ้เหี้ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอมาแล้วเจอมาแล้ว
ยิงมันยิงมัน
Majority of sectors are under our control.
อยู่แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละ
Allied forces have taken objective Echo.
ตายไปตายแล้วไปตายแล้ว
เออดีทำดีทำดี ดีสัตว์หมอ
สวย กูเดินนั่งย่อมันทิ้ง
ไม่ได้แค้นกูเจ็บใจเฉยแต่
กูมันแค้นกูแน่แล้วกูนั่งย่อมันแค้นกูแน่ดูส่งแล้วพีเชื่อกูไหม
มาไอสัตว์ กูหงุดหงิดแล้วหงุดหงิดเต็มที่แล้วมา
โอ้โหหกตัวเป็นไงอะ
Sector Alpha is now under our control. We've gained the lead in the number of captured sectors. Don't let them hold on to those sectors.
อุ้ยตายเขาแล้วก็กู สี่หนึ่งแอบเยสเธอแน่ โดนไปทีโดนไปตัวแล้วที่กูตายตัวไอ้เหี้ย เรียบร้อย
โว้ยเอ้ยตาต้นรัดผม อ่ะ
Allied forces are clearing objective Charlie one.
ไอ้ เหี้ย
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งแล้วห้าหนึ่งแล้ว
Be advised, our forces have secured objective Foxtrot.
ล้อแถวนี้แม่งเกิดแถวนี้ได้ไอ้พี่เชื่อกู
เออเอามันมันเอาผมอะผมเอามันคืนอะ เฮ้ยมีตัวมีมีรถถังมีรถรถถังวิ่งเหรอวะ
เจอแล้วเจอมาแล้ว ใช่ใช่ตัวมันนะ
เออรถแตกรถแตก บอกเลย
เจ็บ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 
อยู่แถวนั้นแหละอยู่แถวนั้นแหละถ้ามันอยู่แถวนั้นแหละ
เจ็บ
เฮ้ยผมยิงผมยิงนี่ไประวังนะระวังนะ
เจ็บเจ็บ
The enemy has taken objective Charlie two.
เห็นแล้วเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยนิดเดียวยังไม่โผล่หัวมาว่ะ
เจอเจอแต่เจอเธอเหรอมึงวะ
เออมันอยู่นั่นแหละมันอยู่มุมนั่นแหละ
ยังไม่ตายเหรอวะ
ยังยังยังผมไม่เจอมันยิงไง เข้าไปสำรวจก่อน
ตายแล้วมั้ง แล้วมันก็หายไปแล้วแล้วมันก็ออกไปแล้ว
เฮ้ยหายหายไปแล้วหายไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแต่ต้นมันอยู่มันอยู่มันอยู่
เออ
เออมันอยู่มันอยู่มันอยู่
แต่ว่าไอ้เชี่ย
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่
เดี๋ยวอ้อมก่อนเชี่ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่หลังเขาหลังเขาหลังเขา หลังเขาหลังเขา
เดี๋ยวกูอ้อมเขาแม่งเดี๋ยวกูอ้อมเขาแม่ง
ไอ้ที่มันอยู่หลังเขามันอยู่หลังเขา
We have fallen behind. Turn this around.
หลังเขาหลังเขาเออหลังเขาสวยสวยยิงได้ป่ะ
เฮ้ยเกือบแตกไอ้เหี้ย พี่จะมาห้าวจังเลยฮะ เรียบร้อย
กูเอาคืนไอ้สัตว์
กระสุนจะหมดเยี่ยมไปกระสุนก่อน
กูเอา กูเอาคืนกูคืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวมีตัวมีตัว
แล้วกระสุนกระสุนหมด
Allied forces are attacking objective Charlie one.
โอเคสวนหมดเห รอ
We've taken control of Sector Bravo.
เออ
Be advised, our forces have secured objective Bravo.
ไปไปเอามาต่อ
อุ้ย เว้
เฮ้ยเดี๋ยวไปชุบไปชุบชุบเฮ้ยชุบไม่ได้ไม่ได้
ย ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ ไอ้เฮ้ยอยู่อยู่ที่เดิมพีทอยู่ที่เขาเดิมเขาเดิมเขาเดิมเลย
เอาเดิมมา
เออเขาเดิมเขาเดิมเลยเห็นอยู่เห็นอยู่นี่เกิดทางบนดูแมปแผนที่บนอยู่เมื่อกี้เนี่ยเขาเดิมเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องข้างบน
แกส่องบนเลยผมส่องเขานี้
เฮ้ย แต่ดิ <laughs> งงดิงงงงงง
ล็อกหัวขึ้นมาได้เฮีย
The enemy has taken objective
ตายยังวะพีทหรือยัง
ยังยัง
Bravo. We've gained the lead in the number of captured sectors. We've hit the halfway mark. The lead is ours.
อยู่ไหนวะ เฮียไม่เห็นมันเลยวะ เฮ้ยเฮียไม่ตายสัส
โอ้โหรถถัง ตุ้มตุ้มไป เรียบร้อยรถถังแตก
อุ้ยเฮียรถถังยิงเฮ้ยกูตายแล้ว
เกิดผมเกิดผมได้นะเกิดผมได้นะ
ยังไม่ตายยังไม่ตายแค่เคลียร์ มึงระวังมันยิงนะไอ้พีท
เฮ้ยมันเอารถถังเพื่อนมันมาเลยว่ะ โอ้ย
ใช่เหรอ
อยู่ด้านข้างอยู่ด้านข้างอยู่ด้านข้าง เออมันเอารถถังเพื่อนมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเคลียร์รถถังก่อนเดี๋ยวกูเคลียร์รถถังก่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเคลียร์มึงทีหลัง เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
ไม่ต้องยิงเยอะไอ้เหี้ยตาเนี้ยแค่ยิงมันก็ให้ได้ก็พอ
เดี๋ยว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 รถถังเดี๋ยวรถถังก็เคลียร์ก่อนเดี๋ยวรถถังเคลียร์เอ้ยเอ้ยตรงเสาไฟตรงเสาไฟต้น เอ้ยงง งงโดนยิงตรงไหนวะ
Allied forces are attacking objective Charlie two.
อุ้ย เรียบร้อยแล้วถังยิง แค่ไม่ใช่มันก็พอใจแล้ว ตาได้แพ้ไอ้เหี้ย มัวแต่เล่นกันอยู่เนี่ยชิบหาย
เฮ้ยไอ้สัตว์
High threat enemy marked. Neutralize the threat.
ไอ้ เหี้ยมันมันหายสัตว์มันหาย
Roger that. Artillery barrage incoming.
เฮ้ยไอ้เหี้ยผมโอ้โหโดนอะไรวะอ๋อโดนตัวสไนยิง
นี่แหละแอบเย็ดเธอ
ไอ้เหี้ยโคตรสุดอะไอ้สัตว์ร้องว่าร้อง
We've taken Sector Echo. Our forces have taken full control of Objective Echo.
มึงเจอสองคู่หูคู่อายสัตว์ เออเคแตก ฮัตโต้บนหอคอยมีตัวนะบนหอคอย
กูไม่ต้องยิงใครได้เหี้ยกูยิงแค่มึงคนเดียวได้พอ
Strategic beacon ready to deploy.
เอ้ยแกแกอยู่แกอยู่ในวงปะเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขึ้นหอคอยแป๊บนึง
Artillery barrage ready.
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ที่ออกมาอยู่หิน
เอ้ยไปเดี๋ยวผมขึ้น หอคอยแป๊บนึง
Roger that. Artillery barrage incoming.
แกมีตัวบนหอคอยไง
ไอ้เหี้ย
Sector Bravo
มันโดนกูอีกแล้ว
now under our control. Allied forces have taken Objective Bravo.
บอกกันร้องบอกกันร้องมึงเจอคู่หูคู่หามึงร้องแน่ มึงเปิดกูก่อนนะมึงเปิดพวกกูก่อนนะไอ้สัตว์กูบอกก่อนแล้ว
แค่วิ่งกระโดดยิงเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ขอแค่ฮอยยิงกูอย่างเดียวอะ
เกิดแล้วเกิดแล้ว โอ้ยอย่าโดนหอย เฮ้ยไอ้ที่ทำไมจุดอื่นเราโดนยึดกันวะยึดโคตรไปเลยอะ
Artillery barrage ready.
กลับดีกว่าเฮ้ย
Allied forces are attacking Objective Delta. The enemy has taken Objective Foxtrot.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถถังเอาเหรอรถถังจะเอาเหรอ
เรียบร้อยหนึ่งหัว
We've taken Sector Echo.
กูไม่ยิงกับมึงหรอกกู
ไม่ได้ยิงใครเลยเพียเชื่อไหมกูรอยิงไอ้เชี่ยนี่คนเดียวเลยเนี่ย
บนเขาบนเขาบนเขา บนเขาบนเขา
เฮ้ยมึงลองกูขึ้นงั้นน่ะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งหัว
แฟนบอกเลยเคน
กูไม่แค้นกูหรอกพี่มันจะมาแค้นกูเรื่องอะไร
ไอ้ต้นตรงล่างตรงล่างมีตัวหนึ่งตรงล่างมีตัวหนึ่งตรงผมตายอะอยู่ตรงรถคู่อะ
ทางมันกูไม่สนใจแล้วข้างล่างอะกูสนใจไอ้เชี่ยนี่คนเดียว
เอาไอ้เหี้ยนั่นคนเดียวร้องว่าร้อง
Be advised, our forces have secured Objective Charlie one.
เออ
พี่ไม่ตายได้สัตว์
จะผ่าออกไปได้มั้ง
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว มันชื่ออะไรวะ
แอบเย็ดเธอ
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วใช่ไหม
เออ ยิงกัน ออก
Allied forces are attacking Objective Delta.
ไอ้เหี้ย กูเพิ่งกูเพิ่งเห็นก็งานนี้แหละวะยิงกันออกอะ
ออกไหนไอ้เหี้ยเล่นอย่างเงี้ยกูก็หวดแต่อย่างเดียวอะ
ออกแล้ว ออกแล้วไอ้เหี้ยออกแล้ว
Be advised,
ไทเลอร์เดี๋ยวดูชื่อมันดิ
troops are attacking Objective Bravo.
เออออกไปแล้ว
แอบเย็ดเธอเหรอเฮ้ยยังอยู่อยู่อันดับยี่สิบ นะ
Now hold more sectors than the enemy.
ค่าเจ็ดอยู่นะอยู่อันดับยี่สิบอยู่อันดับยี่สิบ ยังอยู่ยังอยู่
Our mission is seventy-five percent complete.
ยี่สิบเหรอ อ๋ออ๋ออยู่เว้ย
เอออยู่อันดับยี่สิบฝั่งนู้น น่ะ
Within our grasp.
อยู่อยู่อยู่
เออนึกว่าไม่อยู่วะ ว่าร้องอ่ะ เจอกูแกล้งสองคนก็ไปซ้ายขวาแต่จริงตัวไหนดีเนาะ รถกระจก เออเนี่ยมาตายแล้วมันไม่ค่อยนี่ว่ะไอ้เซ็งที่เป๋เนี่ย มืดแล้ว ไปแต่ยึดตรงนี้เสร็จไปยึดดีต่อไหม
แม่งน่าจะไปที่อื่นแล้วผมไม่อยู่ตรงนี้แล้วไอ้เหี้ย
เออมันมัน
เชื่อกูปะล่ะ
อยู่ก็โดนอ่ะ
กูไม่ปล่อยหรอกกูพูดอย่างเดียวกูไม่สนใจคนอื่นด้วยถ้ามึงจะอยู่ตรงเนี้ยก็ยิงมึงคนเดียวเนี่ย
<laughs> กูกูแค้น บอกแล้วอย่าให้กู
ไม่แค้นหรอกแต่คือจะยิงคนเดียวไม่แค้นนะยิงมึงคนเดียว
ไม่ <laughs> มันคงจะแค้นไอ้เหี้ยมันคงจะกำหมัดอ่ะโอ้ยสาด
We now hold more sectors than the enemy.
มันก็คงจะกำหมัดอ่ะ นะตาต้นนะ
Artillery barrage incoming.
ฮออยู่ไหนวะ
ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
โอ้มันแค้นจน ไม่อยากเล่นกับแกแล้วมั้ง
อยู่อันดับยี่สิบสองแล้วค่ายังค่าเจ็ดอยู่เหมือนเดิมเลย แต่ไม่ไปเจอแล้วเฮ้ยไม่สนุกไง
ไม่สนุกเลย
We've taken Sector Echo.
ไอ้ <laughs> เหี้ยมันบอก
จริง
กูไม่เล่นกับมึงหรอกไอ้สัตว์ <laughs> กูไม่สนุกกับมึงหรอกไอ้
Our forces have taken full control of Objective Echo.
เข้ามา ที่ หัวใจหมดใจกูอะ ข้างบนวะข้างบนข้างบนข้าง บน
Strategic beacon ready to deploy.
อ๋ออ๋อกูลืมไอ้ สัตว์กูไม่ได้เอาตัวนี้มา
Artillery barrage ready.
ไม่ได้เอา engineer มา
Be advised, enemy troops are attacking Objective Echo. Don't let them hold on to those sectors.
เฮ้ยโหโดนฮอ
ไปมีสไนด์หัวสไนด์แม่งก่อนเลยกูอะ
สไนเหรอ
นี่ไงสไนด์เหรอมึง ยิงปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ได้
เรียบร้อยแตก
นี่มายิงปอกแป๊กปอกแป๊กเคียอะไรตรงนี้
ตัวอะไรวะ
ฮัลโหลไอ้เฮียมายิงปอกแป๊กปอก
Sector Foxtrot is now under our control.
แป๊กเคียอะไรตรงนี้เนี่ยรำคาญเสียง
Our forces have taken full control of Objective Foxtrot.
โอ้ไม่ตายว่ะ
ไม่ต้องยิงเยอะตาเนี้ยไอ้เฮียบอกเลยจริง กูคนเนี้ยที่ไม่ได้ยิงเยอะเลยตาเนี้ย
S
อย่างว่าไปที่อื่นคงจะได้ยิงมั้งไงไอ้เหี้ยแอบเจอเธอเนี่ย
โอ้รถเยอะชิบเป่งเลยเว้ย
Both sectors are under enemy control. Counter-attack immediately.
เฮ้ยไอ้เหี้ยอ๋อคนละตัวไอ้สัตว์
Strategic beacon ready to deploy.
เฮ้ย อ๋อไม่ใช่เว้ยนึกว่าใช่
Smoke screen incoming.
อย่างลักษณะจริงๆไอ้เหี้ย
Be advised,
มาแล้วแล้วผสมยิงไง
enemy troops are attacking Objective Bravo.
โอ้โดนหลอยห่าหัวเลย
Enemy located!
โอ้โดนฮอยแก ไม่จบกูเชื่อไหมเนี่ยฮะฮอเนี่ย
มันได้หนีกูไปละกูตามมาทันบ้านแม่งไม่มาเลย
Allied forces are attacking Objective Charlie one. Strategic beacon deployed. We've taken Sector Bravo. Our forces have taken full control of Objective Bravo.
โอ้ตายห้าตายกี่ตัวแล้วไม่รู้วะ
Allied forces have taken Objective Charlie one.
รถบินดีกว่ารถบินดีกว่า
เหี้ยแล้ว ออกวะ
มันเอาแอร์ตายใส่แกเปล่า
ไม่รู้ว่ากูไปละทันป่ะไม่รู้นะ
อ๋อไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลงฟรีลงฟรี
We've taken Sector Charlie. The enemy is on the verge of collapse.
เคลียร์รถถังแม่รถถังเยอะเกินเล่นเคลียร์รถถังไหม
มึงอยู่ไหนวะเฮ้ยไม่เจอเลยเว้ย
มันยิงมันยิงผมก่อนนะ
หาย
ไอ้เจ็ดตัวที่มันได้อะใส่มันได้คิวให้ผมมาตัวต้น
แต่มาได้กูไปตัวนึง
เหรอแล้วเออแต่มันยิงผมไปหกตัว
เออได้กูตัว ออกไปก่อนออกไปก่อนไหมน่าจะออกไปแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าปัญหาชื่อดูก่อนเฮ้ยยังอยู่อยู่ระดับสิบเจ็ดขาดไปสิบห้าไอ้เหี้ย ตายสิบสี่อ่ะ
เฮีย ผมยิงไปสองสามตัวมั้ง
กูหวดกูคนเดียวเลย
ผมยิงไปสองสามตัวมั้ง
นี่ยิงประมาณสองสาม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 สี่ตัวไปเกินเนี้ยสามสี่ตัวแอบเจ็ดเธอ ไอ้ห่ามันยิงกูไปตัวนึงไอ้เนี่ยตัวที่สองตัวเนี่ยไม่แน่ใจ
ไอ้อย่างอ่ะ
แต่